สวัสดีครับยินดีต้อนรับพี่ๆแฟนคลับนักสนุกเกอร์ทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการวิเคราะห์ก่อนเกมทีเด็ดสนุกเกอร์ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด อยู่กับผมเซียนเป็ดทีเด็ดสนุกเกอร์ช่องที่เราจะงัดคู่ที่เด็ดที่น่าสนใจมาวิเคราะห์พูดคุยกันทุกวันเช่นเคยขอแสดงความยินดีกับพี่ๆแฟนคลับที่ได้รับชมคลิปวิเคราะห์ของเราเมื่อวานกันด้วยนะครับก็รับทรัพย์กันไปตามๆกันแบบเนื้อๆเลยนะฮะตามที่เราได้ให้ไว้หน้าช่องนะครับและในกลุ่มเมื่อวานอีกด้วยเมื่อวานเราให้ไว้หน้าช่องนะครับสามคู่ก็เข้าทั้งหมดสามคู่เลยนะครับและในกลุ่มอีกห้าคู่ก็วินกันไปเช่นเคยส่วนใครนะครับที่ยังไม่ได้ดูคลิปวิเคราะห์เมื่อวานนะครับก็สามารถกดกลับไปรับชมได้นะครับที่ตัว ไอ ที่มุมขวาหน้าจอน้องขึ้นไว้ให้แล้วนะครับส่วนพี่ๆคนไหนนะครับที่อยากทำกำไรติดปลายไม้นะครับหรืออยากจะเข้ากลุ่มทีเด็ดสนุกเกอร์ของเราได้ฟรีก็สามารถตามมาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี หรือแคปภาพหน้าจอสแกน คิว อาร์ Code ที่น้องขึ้นไว้ที่หน้าจอได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เรายังอยู่กับในรายการแข่งขันสนุกเกอร์ซีอานกลางปี สองพันยี่สิบสี่ วันที่สองของการแข่งขันส่วนตารางการแข่งขันทั้งหมดนั้นนะครับน้องจะอัพไว้ให้ในช่วงท้ายคลิปเหมือนเดิมเรามาดูคู่ที่น่าสนใจที่น้องหยิบยกมาวิเคราะห์เพิ่มกันให้ในวันนี้อีกสักสามคู่กันดีกว่าครับสำหรับคู่แรกนะครับที่เราจะมาวิเคราะห์กันนั้นนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างนินโรเบิร์ตสันนะครับพบกับหยวนจินซูนะครับคู่นี้แข่งขันกันช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาตรงทั้งคู่เคยแข่งขันกันมาแล้วสองครั้งนะครับในปี สองพันสิบแปด และ สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาเป็นทางด้านของนินโรเบิร์ตสันนะครับที่เอาชนะทั้งหมดสองเกมทางด้านห้าเกมที่ผ่านมาของทั้งคู่ในรายการต่างๆห้าเกมล่าสุดในสามรายการของนินโรเบิร์ตสันที่ผ่านมาในรายการแชมเปี้ยนชิพลีก สองพันยี่สิบเอ็ด stage ที่หนึ่ง กลุ่มที่ ยี่สิบเอ็ด วันที่ สิบ มิถุนายนชนะสองเสมอหนึ่งซึ่งในวันแรกของการแข่งขันเสมอให้กับทางด้านแซคริชาร์ดนักสอยคิวสัญชาติอังกฤษ สองต่อสอง เฟรมและเอาชนะเฉินกาไว สามต่อศูนย์ เฟรมแบบขาดลอยและในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนในวันถัดมานะฮะวันที่สองของการแข่งขันเอาชนะจิมมี่คลาร์ก สามต่อหนึ่ง เฟรมก่อนที่นินโรเบิร์ตสันนะครับจะไม่ได้ลงแข่งในรอบที่สองถัดมาในรายการซีอังกังปีรอบคัดเลือกนะฮะเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ แข่งขันกับอาเลนเทเลอร์นะครับในรอบที่หนึ่งเป็นนินโรเบิร์ตสันที่เอาชนะไป ห้าต่อสอง เฟรมเริ่มช่วงแรกของการแข่งขันนินโรเบิร์ตสันนะฮะเก็บเฟรมแรกไปด้วยสกอร์ หกสิบเอ็ดต่อยี่สิบเอ็ด อาเลนเทเลอร์มาเอาคืนในเฟรมที่สอง เจ็ดสิบแปดต่อเจ็ด ก่อนที่นินโรเบิร์ตสันปิดเกมรวดสามเฟรมและเก็บ century break ไปในเฟรมที่สามและเฟรมที่ห้าด้วยคะแนน หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดต่อศูนย์ ห้าสิบต่อแปด หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดต่อศูนย์ และเก็บชัยชนะในเฟรมสุดท้าย เก้าสิบสองต่อศูนย์ คะแนนและวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ ในรายการวูอันโอเพ่นรอบคัดเลือกเอาชนะเคนโดเฮอร์ตี้นะฮะแบบขาดลอย ห้าต่อศูนย์ เฟรมจบด้วยสกอร์คะแนน เจ็ดสิบห้าต่อศูนย์ เจ็ดสิบต่อสิบสาม หนึ่งร้อยแปดต่อสิบสี่ หนึ่งร้อยเจ็ดต่อศูนย์ เก้าสิบห้าต่อห้า คะแนนและรายการล่าสุดอย่าง British Open สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกนินโรเบิร์ตสันก็เอาชนะแอนดรูพาเจกไป สี่ต่อหนึ่ง เฟรมต้องบอกเลยว่าเกมในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสี่ ฟอร์มการเล่นของแอนดรูไม่ค่อยจะสู้ดีนักเท่าไหร่ ยิ่งต้องมาเจอกับนินโรเบอร์สันนะฮะที่เล่นได้อย่างคงเส้นคงวาตลอด เกมนี้เลยก็เลยต้องแพ้ไป สี่ต่อหนึ่ง เฟรมด้วยคะแนน แปดสิบเก้าต่อแปด เจ็ดสิบต่อห้า หกสิบสองต่อห้า และ หกสิบหกต่อสามสิบสอง คะแนน และในวันที่ ยี่สิบ นี้นะฮะในรายการซีอังกลางปี สองพันยี่สิบสี่ ต้องมาดูกันนะฮะว่านินโรเบอร์สันจะยังคงรักษาสถิติการชนะติดต่อกันได้อย่างต่อเนื่องได้หรือไม่ รอชมในเกมการแข่งขันช่วงเย็นได้เลยฮะ ห้า เกมล่าสุดของทางด้านหยวนซือจุนใน สาม รายการก็ถือว่าทำได้ดีไม่แพ้กัน ในรายการแชมเปี้ยนชิพลีก สองพันยี่สิบสี่ stage ที่ หนึ่ง กลุ่มที่ ยี่สิบเจ็ด นั้นนะฮะ เมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายน เอาชนะพอลเดวิล สามต่อศูนย์ เฟรม เสมอเลียมเกแฮมนะครับ สองต่อสอง เฟรม และในวันถัดมาในรายการเดียวกันนะฮะ ก็แพ้ให้กับเดวิดลิลลี่นักสอยคิวสัญชาติอังกฤษ สามต่อหนึ่ง เฟรม ต้องบอกว่าในเกมนี้หยวนซือจุนเล่นไม่ค่อยดีนะครับ แต่ในเกมแรกหยวนเอาชนะไปได้ก่อน เก้าสิบสามต่อสี่ จนมาถึงเฟรมที่สอง เดวิดก็ตีตื้นมา สาม เฟรมรวดด้วยจบด้วยคะแนน ห้าสิบเจ็ดต่อยี่สิบเก้า แปดสิบสองต่อศูนย์ และ หกสิบสองต่อห้าสิบเอ็ด คะแนน รายการถัดมาในรายการซีอังกลางปี สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม การแข่งขันรอบแรกนั้นเอาชนะไปอยู่ลู่นักสอยคิวฝีมือดีจากจีน ด้วยสกอร์ ห้าต่อหนึ่ง เฟรม เป็นไปอยู่ลู่ที่เก็บคะแนนเฟรมแรกได้ก่อน หกสิบต่อสี่สิบสี่ ก่อนที่หยวนซือจุนจะเล่นแบบปิดเกมทีเดียว ห้า เฟรมรวดจบสกอร์ด้วยคะแนน ห้าสิบสองต่อเก้า หนึ่งร้อยสิบสามต่อยี่สิบห้า หนึ่งร้อยสิบหกต่อแปด แปดสิบต่อสิบสาม และ เจ็ดสิบสองต่อยี่สิบเอ็ด คะแนน ในเกมนี้นะฮะคนที่เก็บ century break ไปได้นะครับจะเป็นทางด้านของหยวนเก็บไปได้ที่ หนึ่งร้อยสิบสาม แต้ม และอย่างรายการล่าสุดอย่าง British Open สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกเมื่อวันที่ สอง สิงหาที่ผ่านมา หยวนซือจุนเอาชนะจิมมี่โจน สี่ต่อสอง เฟรม หยวนทำได้ดีใน สอง เฟรมแรก เจ็ดสิบสี่ต่อสี่ และ แปดสิบสี่ต่อห้า ก่อนที่จะถูกปล้นไปในเฟรมที่ สาม จากคู่แข่ง และกลับมาเก็บชัยชนะต่อในเฟรมที่ สี่ และ หก เจ็ดสิบหกต่อสี่สิบสอง และ เจ็ดสิบห้าต่อหกสิบสี่ คะแนน แต่ในเกมนี้เป็นทางด้านของจิมมี่โจนที่เก็บ century break ไปได้ในเฟรมที่ ห้า นะฮะ หนึ่งร้อยสาม แต้ม ก่อนที่จะพ่ายแพ้ไป เรียกได้ว่าคู่นี้เป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนี้เลยนะฮะ ทางด้านของนินโรเบอร์สันและหยวนซือจุน สรุปวิเคราะห์สำหรับคู่นี้นะครับ อัตราต่อรองเป็นทางด้านของนินโรเบอร์สันที่เป็นเฟรมต่อ สองจุดห้า เฟรม สถิติ สิบ เกมล่าสุดนินโรเบอร์สันชนะ แปด แพ้ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง หยวนซือจุนชนะ ห้า แพ้ สี่ เสมอ สอง สำหรับฟอร์มการเล่นของทั้งคู่ก็ถือว่าทำได้ดีไม่แพ้กัน ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของนินโรเบอร์สันหรือว่าหยวนซือจุน แต่ถ้ามองจากภาพโดยรวมแล้วนะครับทางด้านของหยวนซือจุน อาจจะยังไม่เจอนักสอยคิวฝีมือดีระดับต้นๆมากนักนะฮะต่างจากนินโรเบอร์สันที่เจอมือหนึ่งหนักมาแล้วใน สิบ เกมที่ผ่านมา และอีกอย่างใน สอง รายการที่เคยเจอกันมานั้นนะฮะ ในรายการ International Championship สองพันสิบแปด นินก็ชนะ หกต่อสี่ และรายการวูอันโอเพ่นที่ สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา นินก็ชนะ ห้าต่อสอง ถ้าวัดกันด้วยความคมและการคุมเกม นินโรเบอร์สันจะทำได้ดีซะมากกว่าจากหลายๆเกมที่ผ่านมา หากชนะก็ชนะแบบขาดลอย ถึงแพ้ก็แพ้กันอย่างสูสีซะมากกว่าในเกมหลายๆเกมที่ผ่านมา เกมนี้ถึงนินโรเบอร์สันจะเป็นเฟรมที่ต่อ สองจุดห้า เฟรม ผมมองว่ามันคงไม่ยากนักสำหรับเกมนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นคู่นี้แนะนำกดไปที่เฟรมต่ออย่างนินโรเบอร์สัน สองจุดห้า เฟรม มีเฮอย่างแน่นอนฮะ คู่ที่สองจะเป็นการพบกันระหว่างนพดลคำแสงหรือพี่หมูปากน้ำของเรานั่นเองนะฮะพบกับโดมินิกเดลคู่นี้แข่งขันกันช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบ ทั้งคู่เคยพบกันมาแล้วสองรายการเมื่อปี สองพันสิบห้า และ สองพันสิบแปด เป็นฝั่งของโดมินิกเดลนะฮะที่เอาชนะไปทั้งหมดสองครั้งทางด้านห้าเกมล่าสุดของทั้งคู่ที่ผ่านมาในรายการต่างๆห้าเกมล่าสุดในสี่รายการที่ผ่านมาของพี่หมูปากน้ำนั้นนะฮะในรอบคัดเลือกชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสี่ วันที่ แปดถึงสิบเจ็ด เมษายนเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาการแข่งขันรอบที่สามเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายนนะฮะช่วงเวลา สองทุ่มสามสิบ พี่หมูปากน้ำเอาชนะแอนดี้ฮิก สิบต่อห้า เฟรมในเฟรมที่สิบพี่หมูปากน้ำทำคะแนนได้ดีที่สุด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แต้มเป็น century break ที่สองนะครับสำหรับการลงเล่นสนุกเกอร์อาชีพของเขานอกจากนี้ยังเป็น century break ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดของเขาในอาชีพด้วยแต่แล้วในวันถัดมานะฮะก็แพ้ให้กับทางด้านนักสอยคิวสัญชาติเวลอย่างแจ็คสันเพจ สิบต่อเก้า เฟรมรายการถัดมาอย่างรายการซีอังกังปี สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ เอาชนะแอนดรูพาเจกนักสอยคิวสัญชาติเวลมือวางอันดับ แปดสิบหก ห้าต่อสาม เฟรมในช่วงแรกของการแข่งขันแอนดรูเก็บไปก่อนสองเฟรมรวด หกสิบสองต่อสี่สิบเก้า และ เจ็ดสิบเอ็ดต่อห้าสิบสอง ก่อนที่พี่หมูปากน้ำจะมาเก็บรวดทีเดียวสี่เฟรมด้วยคะแนน เจ็ดสิบเก้าต่อสี่สิบเอ็ด เจ็ดสิบต่อสี่สิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ดต่อสี่สิบสาม และ เจ็ดสิบสองต่อสามสิบหก ก่อนที่จะปิดจบเฟรมในเฟรมที่แปดไปนะครับด้วยคะแนน แปดสิบเอ็ดต่อห้าสิบสาม คะแนนรายการถัดมาในรายการวูฮั่นโอเพ่นนะครับรอบคัดเลือกรอบที่หนึ่งเมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ ช่วงเวลาตีหนึ่งเอาชนะแดเนียลเวลนะครับด้วยสกอร์ ห้าต่อหนึ่ง เฟรมแดเนียลเวลสามารถเก็บเฟรมแรกไปได้ก่อนนะครับด้วยคะแนน หกสิบสามต่อห้าสิบเจ็ด เป็นพี่หมูปากน้ำของเราเช่นเคยครับที่ทำ century break ในเฟรมที่สี่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คะแนนและเก็บชัยชนะ หกสิบสองต่อหนึ่ง เจ็ดสิบห้าต่อสอง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดต่อศูนย์ หนึ่งร้อยเก้าต่อศูนย์ และ เก้าสิบเอ็ดต่อศูนย์ คะแนนรายการล่าสุดอย่างรายการ British Open รอบคัดเลือกเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาที่ผ่านมาก็เอาชนะทางด้านโจเพอร์รี่นะฮะ สี่ต่อสาม เฟรมเป็นการแข่งขันที่ดุเดือดมากเลยนะครับเกมนี้ถ้าใครได้ดูเรียกว่าผลัดกันทำแต้มคะแนนนะฮะคนละ สองถึงสาม เฟรมไปก่อนก่อนที่พี่หมูจะมาปิดในเฟรมสุดท้ายเฟรมที่เจ็ดโดยคะแนนรวมนะฮะพี่หมูเอาชนะในเกมนี้ไป หนึ่งร้อยต่อสามสิบเอ็ด เจ็ดสิบเก้าต่อยี่สิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดต่อเจ็ด หกสิบเก้าต่อสี่สิบสี่ เป็นพี่หมูปากน้ำที่ทำ century break ได้อีกแล้วนะครับหนึ่งร้อยแต้มในเฟรมที่สองและหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดแต้มในเฟรมที่สามฟอร์มการเล่นของพี่หมูในหลายๆเกมที่ผ่านมานะครับถือว่าทำได้ดีตลอดเลยเรามาดูทางด้านห้าเกมล่าสุดของโดมินิกเดลกันบ้างนะครับห้าเกมล่าสุดในสี่รายการรายการแชมเปี้ยนชิพลีก สองพันยี่สิบสี่ stage ที่หนึ่งกลุ่มที่ยี่สิบเก้าชนะหนึ่งแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งวันที่สิบห้ามิถุนายนเอาชนะดีแลนเอเมลี่ สามต่อหนึ่ง เฟรมเสมอสแตนมูดี้ สองต่อสอง และวันถัดมาก็แพ้ให้กับเบนวูสลาตัน สามต่อหนึ่ง เฟรมก่อนที่เขาจะลงเล่นในรายการซีอังกังปี สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ เอาชนะโมฮัมหมัดมุสตาฟาเซฮับได้อย่างสูสีในเกมการแข่งขันนี้นะฮะช่วงแรกเป็นทางโดมินิกเดลที่เก็บไปก่อนสามเฟรมรวด หกสิบหกต่อหกสิบเอ็ด เจ็ดสิบเก้าต่อสิบเก้า และ หกสิบแปดต่อหกสิบห้า คะแนนก่อนที่โมฮัมหมัดมุสตาฟาเซฮับจะกลับมาตีตื้นได้สามเฟรมรวดในเช่นเดียวกัน เก้าสิบต่อศูนย์ เจ็ดสิบต่อสี่ สิบสาม หกสิบแปดต่อศูนย์ หลังจากนั้นเดลก็มาเก็บแบบปิดเฟรมรวดนะฮะในเฟรมที่ เจ็ด และ แปด หกสิบเจ็ดต่อสี่สิบสี่ และ ห้าสิบห้าต่อยี่สิบหก ทั้งคู่นะครับอันดับห่างกันถึง หกสิบ อันดับกันเลยทีเดียว เดลอันดับ สี่สิบ มุตาฟาอันดับ หนึ่งร้อยแปด แต่ก็ยังสู้กันยังได้อย่างสูสี ถัดมาในรายการวูฮั่นโอเพ่น สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา แพ้ให้กับทางด้านจิมมี่ไวท์ ห้าต่อสาม เฟรม บอกได้ว่าเกมนี้ฟอร์มการเล่นของเดลไม่ค่อยจะสู้ดีนะครับ แพ้ให้กับจิมมี่ไวท์มือวางอันดับร้อยกว่า ผลคะแนนจิมมี่ไวท์นะครับที่ชนะคะแนน หกสิบสามต่อหกสิบสอง หกสิบเจ็ดต่อสอง หกสิบสามต่อเก้า เจ็ดสิบสี่ต่อห้า และ เจ็ดสิบเจ็ดต่อห้าสิบ และรายการล่าสุดรายการสุดท้ายนะครับที่โดมินิกลงจะเป็นรายการ British Open สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือก แพ้ให้กับดูเอนโจน สี่ต่อสอง เฟรมในรอบคัดเลือก สอง เฟรมแรกเดลเก็บไปก่อนด้วยสกอร์ แปดสิบหกต่อยี่สิบเจ็ด และ เจ็ดสิบเอ็ดต่อห้า ก่อนที่นักสนุกเกอร์รุ่นน้องอย่างดูเอลโจนนะครับที่จะมาเก็บแบบ สี่ เฟรมรวดด้วยคะแนน แปดสิบสามต่อสิบสอง เจ็ดสิบเอ็ดต่อสิบสาม แปดสิบเก้า สิบแปดต่อสิบแปด และ หกสิบแปดต่อสิบ คะแนน ฟอร์มการเล่นเรียกว่าเป็นช่วงขาลงของเดลก็ว่าได้นะครับและในวันนี้ต้องมาเจอกับพี่หมูปากน้ำที่มีฟอร์มการเล่นที่ทำได้ดีในหลายๆรายการที่ผ่านมา ต้องรอติดตามชมกันนะครับว่าเขาจะสามารถเก็บชัยชนะไปได้หรือเปล่า สรุปวิเคราะห์สำหรับคู่นี้นะครับอัตราต่อรองน่าจะเป็นทางด้านของพี่หมูปากน้ำที่ต่อ หนึ่งจุดห้า เฟรมสถิติ สิบ เกมล่าสุดนะครับโดมินิกเดลชนะ ห้า แพ้ สี่ เสมอ หนึ่ง พี่หมูปากน้ำหรือพี่นพดลคำแสงชนะ แปด แพ้ ห้า เสมอ ศูนย์ สำหรับเกมนี้ก็ต้องบอกเลยว่านะครับอาจจะเป็นเกมที่มีการพลิกล็อกก็เป็นไปได้ดูจากรูปเกมแล้วโดมินิกเกมในหลายๆเกมที่ผ่านมาไม่ค่อยจะสู้ดีนักนะครับทั้งเรื่องการเล่นทั้งเรื่องความมั่นใจฝีมือถดถอยลงไปต่างจากพี่หมูปากน้ำของเรานะครับที่มีฟอร์มการเล่นที่ค่อนข้างดีขึ้นเรื่อยๆผมคิดว่าเกมนี้นะครับพี่หมูปากน้ำมาพร้อมกับความมั่นใจเต็มร้อยแน่นอนและอาจจะเอาชนะได้อย่างแน่นอนนะครับแต่คะแนนอาจจะไม่ถึงกับขาดลอยนะครับยังพอที่จะได้เห็นการฟาดฟันของโดมินิกเดลในเฟรมก็เป็นไปได้นะครับทางด้านที่ราคาเปิดมาทางพี่หมู หนึ่งจุดห้า เฟรมไม่น่าจะเป็นปัญหาแต่หากราคามีการปรับเปลี่ยนไปที่มากกว่า สองจุดห้า เฟรมแล้วก็ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นราคาที่มากซะเกินไปผมคิดว่าคู่นี้นะครับถ้าราคาเปิดที่ หนึ่งจุดห้า ให้ไปทางพี่หมูแต่ก็ไม่ควรที่เกิน สองจุดห้า นะครับขอย้ำนะครับ หนึ่งจุดห้า เล่นได้แต่ว่า สองจุดห้า ไม่ควรเล่นเพราะฉะนั้นคู่นี้กดไปเลยฮะกดไปที่พี่นพดลคำแสงหรือพี่หมูปากน้ำของเรา หนึ่งจุดห้า เฟรมมีเฮอย่างแน่นอนฮะ คู่ที่สามนี้นะครับจะเป็นการพบกันระหว่างลอนนี่โอซูลิแวนพบกับบูซูเลเวสคู่นี้แข่งขันกันช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีสำหรับวันนี้นะครับเป็นเกมการแข่งขันวันที่สองของลอนนี่ต่อจากเมื่อวานคู่นี้ยังไม่เคยแข่งขันกันมาก่อนนะครับนี่จะเป็นเกมแรกของทั้งคู่ที่ได้พบกันทางด้านห้าเกมที่ผ่านมาของทั้งคู่ในรายการต่างๆห้าเกมล่าสุดในสามรายการของด้านลอนนี่โอซูลิแวนที่ผ่านมาการแข่งขันเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ ในรายการแชมเปี้ยนชิพลีกสเตจที่หนึ่งกลุ่มที่สองเสมอกับทางด้านมิเชลแมน สองต่อสอง เฟรมและในวันถัดมานะครับรายการเดียวกันก็แพ้ให้กับทางด้านเหอกวยเฉียงนักสนุกเกอร์จากจีนไป สามต่อศูนย์ เฟรมแต่ก็อย่างที่เรารู้ครับลอนนี่กับการแข่งขันประเภทรอบเก็บคะแนนนะครับเฮียแกไม่ค่อยจะเอาจริงเอาจังสักเท่าไหร่จากที่เราดูกันมา ในรายการถัดมาในรายการเซี่ยงไฮ้มาสเตอร์ สองพันยี่สิบสี่ เมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคมนะครับ รอบที่ สอง เอาชนะทางด้านโจเจนฮาวด้วยสกอร์ หกต่อหนึ่ง เฟรม ซึ่งเฟรมแรกเป็นทางของโจเจนฮาวนะครับที่เอาชนะไปก่อนด้วยคะแนน เจ็ดสิบสองต่อสิบสอง หลังจากนั้นเฟรมที่ สอง เฮียรอนนี่ก็เล่นกดไปทีเดียว หก เฟรมรวดเลยนะครับ จบด้วยสกอร์ หนึ่งร้อยสิบหก เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบแปด แปดสิบเก้า แปดสิบ และ หกสิบแปด คะแนน เป็นทางด้านของรอนนี่นะครับที่ทำเบรกสูงสุดอยู่ในเกมนี้ แปดสิบห้า แต้มและถัดมาในวันที่ สิบแปด กรกฎาคมนะครับ รอบก่อนรองชนะเลิศในรายการเดียวกัน เอาชนะทางด้านติงจุนฮุย หกต่อสาม เฟรม ในเกมนี้ทั้งคู่สู้กันอย่างได้อย่างสูสี ครึ่งแรก สอง เฟรมแรกเป็นทางด้านของรอนนี่ที่เก็บเฟรมไปก่อน และติงจุนฮุยมาเร่งทำคะแนนในเฟรมที่ สอง สาม และ ห้า แต่สุดท้ายก็หนีไม่พ้นครับการปิดเกมของรอนนี่ใน สาม เฟรมหลังรวด รับเบรกสูงสุดในเกมนี้นะครับเป็น century break อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด แต้มในไม้เดี่ยวของรอนนี่ ก่อนที่จะมาพ่ายแพ้ในรอบรองชนะเลิศนะครับพ่ายแพ้ให้กับทางด้านจัดทัมในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมแพ้ สิบต่อสาม เฟรม รอนนี่จึงพลาดโอกาสคว้าแชมป์ในรายการนี้ไปอย่างน่าเสียดาย ในเกมนี้ section ที่หนึ่งนะครับ จัดกดไปก่อน แปดต่อหนึ่ง เฟรม และมาย้ำ สอง เฟรมสุดท้ายในช่วง section ที่ สอง ปิดเกมอย่างสวยงามอย่างขาดลอยครับ และล่าสุดสดๆร้อนๆนะครับ เมื่อวานที่ใครได้ดูนะครับ ทางด้านของรอนนี่กดโหดเลยนะครับ ห้าต่อศูนย์ เฟรม ชนะทางด้านของหวานยู่เฉินแบบขาดลอยเลยฮะเรามาดู ห้า เกมล่าสุดของด้านบูซูเลเวสกันบ้างนะครับ ใน สาม รายการที่ผ่านมาวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ ในรายการแชมเปี้ยนชิพลีกสเตจที่ หนึ่ง กลุ่มที่ แปด แพ้ สอง เสมอ หนึ่ง ในเกมแรกของการแข่งขันแพ้ให้กับทางด้านของแดนเจอร์บาว สามต่อหนึ่ง เฟรม แพ้ให้กับทางด้านแจ็คโจนในช่วงเวลาที่ สอง ของวันนะครับ แจ็คโจนพยายามทำ century break ในเฟรมที่ สาม แต่ก็พลาดลูกแดงที่ สิบสอง ไปอย่างน่าเสียดาย และในวันถัดมาก็เสมอกับทางด้านของอันโตนีโคเวสกี้ สองต่อสอง เฟรมและในรายการต่อมาที่เขาลงเล่นนะครับในรายการซีอังกังปี สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือก เอาชนะเดวิดเกตแบบขาดลอย ห้าต่อศูนย์ เฟรม จบด้วยสกอร์การแข่งขัน เจ็ดสิบแปดต่อหก เจ็ดสิบสามต่อห้าสิบ หกสิบสี่ต่อสิบ เก้าสิบสี่ ต่อ และ แปดสิบเจ็ดต่อศูนย์ คะแนน ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับในเกมการแข่งขันนี้จะมีเพียงแค่เฟรมที่ สอง เท่านั้นที่คู่แข่งพอจะทำคะแนนตามมาได้อย่างสูสี แต่ที่เหลือก็เป็นทางด้านของบูซูเลเวสนะครับที่ทำคะแนนทิ้งห่างอย่างสวยงามในวันนี้ก็ต้องมาเจอของแข็งอย่างรอนนี่โอซูลิแวนอีกแล้วนะครับ ต้องบอกกันเลยนะครับว่าต้องมาเจอของแข็งแบบนี้เป็นที่น่าหนักใจจริงๆ ต้องมาดูกันนะครับว่าเกมนี้จะมีดราม่าเกิดขึ้นหรือเปล่า หรือจะเป็นทางด้านของรอนนี่นะครับที่เอาชนะแบบชิวๆไปได้เหมือนเดิม สรุปวิเคราะห์ในคู่นี้นะครับ อัตราต่อรองเป็นทางด้านของรอนนี่โอซูลิแวนนะครับที่เป็นเฟรมต่อ สามจุดห้า เฟรมเช่นเคย สิบ เกมล่าสุดนะครับรอนนี่โอซูลิแวนชนะ หก แพ้ สาม เสมอ หนึ่ง ทางด้านบูซูเลเวสนะครับชนะ สอง แพ้ เจ็ด เสมอ หนึ่งในเกมนี้ก็เช่นเคยครับ ดูจากรูปเกมแล้วคร่าวๆ คะแนนจะเอ็นเอียงไปทางด้านของรอนนี่ซะเยอะ เนื่องจากผลการแข่งที่ผ่านมาเมื่อวาน ก็ทำให้เราได้รู้กันแล้วนะครับว่าในรายการนี้เฮียรอนนี่เขาเอาจริง เพื่อที่จะได้เข้าไปฟัดกับมือดีอีกหลายๆคนนะครับในรอบลึก ผมมองว่า สามจุดห้า เฟรมในเกมนี้นะครับไม่ใช่ปัญหาอะไรเลย เพราะทางด้านของบูซูเลเวสนะครับ สิบ เกมที่ผ่านมาในรายการต่างๆ ไม่ค่อยจะสู้ดีนัก แล้วนี่ต้องมาเจอกับทางด้านรอนนี่อีก ความกดดันน่าจะเพิ่มเป็น สอง เท่าเลยครับ และในเกมนี้นะครับสไตล์การเล่นของรอนนี่ก็ยังคงเช่นเคยครับในเรื่องของการแม่นยำและจิตวิทยา รูปเกมโดยรวมแล้วครับก็ ไม่เป็นรองใครอยู่แล้วครับสำหรับทางด้านลอนนี่ก็เป็นงานยากหน่อยนะครับสำหรับทางด้านของบูซูเลเวสนะครับที่จะเอาชนะลอนนี่ในเฟรมนี้ได้หรือหากชนะได้ก็อาจจะเกิดเป็นดราม่าขึ้นเลยเลยครับเพราะฉะนั้นคู่นี้นะครับกดไปทางลอนนี่โอซูลิแวนที่เป็นเฟรมต่อ สามจุดห้า เฟรมมีเฮอย่างแน่นอนฮะ ก็เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับสามคู่ที่น้องนำมาวิเคราะห์กันให้ในวันนี้นี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของคู่การแข่งขันทั้งหมดในวันนี้นะครับพี่ๆคนไหนที่มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันบ้างอย่างไรก็สามารถพิมพ์พูดคุยกันที่ใต้คอมเมนต์ได้เช่นเดิมครับหรือพี่ๆคนไหนนะครับที่อยากได้ในส่วนวิเคราะห์ของคู่ที่เหลือหรือพูดคุยเรื่องกีฬาก็สามารถเข้ามาพูดคุยในกลุ่มของเราได้ฟรีเช่นเคยครับสามารถตามมาได้ที่ภาพที่น้องขึ้นให้ที่หน้าจอนะครับจะแอดเป็น ไลน์ ไอ ดี หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้เลยนะครับเรามาอัปเดตตารางการแข่งขันของวันนี้กันสักนิดนึงก่อนนะครับสำหรับโปรแกรมตารางการแข่งขันในวันที่สองนี้นะครับในรายการสนุกเกอร์ซีอานกลางปีจัดแข่งที่สนามกีฬา e-sport ฉูเจียงเมืองซีอานประเทศจีนวันนี้จะแข่งขันกันทั้งหมด สิบหก คู่นะครับสองช่วงเวลาช่วงเวลาแรกคือ สิบสามนาฬิกาสามสิบ และช่วงเวลาที่สอง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีแข่งขันกันในระบบ ห้าในเก้า เฟรมเช่นเดิมวันนี้มีนักกีฬาของไทยมาลงแข่งขันด้วยนะครับถึงสองคนจะมีพี่หมูปากน้ำนะครับและพี่เอฟนครนายกเรามาดูตารางโปรแกรมการแข่งขันกันดีกว่าครับช่วงเวลาแรก สิบสามนาฬิกาสามสิบ นะครับจะเป็นการพบกันระหว่างไคเลนวิลสันพบเหอกัวเฉียงแอนโทนีแม็กกิลนะครับพบเล็กกี้วอร์เดนฉีซือนะครับพบอันฟี่เบอร์เดนนินโรบสันพบหยวนซื่อจุนจางอันต้าพบแกมดอตโฮเซนวาฟอีพบกับดีแลนเอมิลี่แดเนียลเวลพบกับจูเลียเลเคิร์กโจเย่หลงพบกับเทพชยาอุ่นหนูหรือพี่เอฟนครนายกของเรานั่นเองฮะและช่วงเวลาที่สองของวันนะครับช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีจะเป็นการพบกันระหว่างจิมมี่โจนพบกับสจวตวิงแฮมลอนนี่โอซูลิแวนพบกับบูซูเลเวสพอนเดวิลพบกับผางจุนซูแอนลอตฮิลพบกับมาร์คเซลบี้ชอนเมอร์ฟี่พบกับจิมมี่คาร์กนพดลคำแสงหรือว่าพี่หมูปากน้ำนะครับพบกับโดมินิกเดลเฉียวกัวตงพบกับสตีเฟนแม็กควายเดวิดลิลลี่พบกับมาร์คอเลนทั้งหมดนี้นั้นนะครับเป็นการแข่งขันของวันจันทร์ที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด สามารถติดตามไลฟ์สดได้ที่ช่องเซียนเป็ดทีเด็ดสนุกเกอร์และเซียนเป็ดทีเด็ดสนุกเกอร์ วี สอง วี สาม และ วี สี่ ได้เช่นเคยครับ หรือช่องทางการติดตามอื่นๆนะครับสามารถติดตามได้ที่ช่องทาง Facebook Fanpage หรือ TikTok พิมพ์ค้นหาคำว่าเซียนเป็ดทีเด็ดสนุกเกอร์ได้เลยนะครับ และสุดท้ายนี้อย่าลืมนะครับนึกถึงสนุกเกอร์นึกถึงเซียนเป็ดทีเด็ดสนุกเกอร์ช่องที่ได้มากกว่าการรับชมนะครับสำหรับวันนี้หากมีคำพูดใดไม่สุภาพน้องก็ต้องขอกราบประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสุดท้ายนี้ต้องต้องขอลาตัวลาไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ